หนึ่ง
กูดีดิน มากินช่อมาลีที่เมืองสุราษฎร์ หรอยไม่หรอย เณรกินไหม ชอบไหม
ชอบแหละ กลัดตี้กันนะ หรอยจังนะ
เนี่ยคนต้องการนครสุราษฎร์บ้านเรา
หรอย หรอยมั่ง หรอย
ใต้ตาลงมา ใต้ตาลงเร็ว
ไม่ต้อง ไม่เลยไม่ดี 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 ไม่เล็บปวดพี่
พลัดลงในตานี่ดีว่ามันสวัสดิ์ครับ มันตักกินเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไปนู่นดิ
มาพี่ มาพี่
ต้มงัว ต้มงัว
ต้มงัวเด้อ ต้มงัว